ศูนย์การศึกษาวัดบางนาในพระรามหลวง เพื่อการศึกษาพระสงฆ์สามเณรที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วฉะนั้นที่ทราบอยู่ก็จะประมาณนี้ให้โยมได้ไปดูบริเวณด้านหน้าศาลา อันนี้คือรุ่น โชคดี เจริญโภคทรัพย์ให้ไปดูที่ด้านหน้าศาลาจึงประกาศให้โยมทราบที่ว่าวันนี้ไปจองคนละลังสองลังนะโยมนะ
เข้าแถวจองวัตถุมงคลอยู่นะ
ลุ้นโชคกับเขานะ อยู่ตรงนั้นโยมเพราะว่าท่านจะนำปัจจัยบูรณะพระธาตุและ สร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ศาลาหอสวดมนต์ที่สถานปฏิบัติธรรมสวนป่าทุ่งเศรษฐีที่อาตมาภาพจำพรรษาอยู่ที่อำเภอนาดีปราจีนบุรีรุ่นนี้พระเดชพระคุณให้ชื่อว่ารุ่นปลดหนี้ยกฐานะดวงเศรษฐีให้นำเอาดวงเศรษฐีของเศรษฐีที่เมืองไทยและหลายคนเนี่ยมาบรรจุในเหรียญใคร